อ่ะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ ให้ท่านสัปเหร่อน่าจะเสร็จวันนี้ครับ จากรถมันขึ้นมา ล้อมไว้หมดแล้วครับ ทำการปิดล้อมหมดแล้วท่านสัปเหร่อนี่เกี่ยวข้าวครับ ถ้าล้อมไว้ ถ้าได้เลาะคันนาไว้รอบหนึ่งรอบหนึ่งแล้วไม่นานครับไส้กลางมันกินไม่ยาก เฮ้ยเลยโทรมาวะ โอ้พี่วุฒิโทรมานี่วะ ฮัลโหลครับ อยู่ อ่ะเดี๋ยวมาดูรถท่านสัปเหร่อต่อครับ ขอไผ่มีสายเข้าครับ อ๋อ ใกล้ความจริงแล้วครับเกือบเสร็จแล้วทุ่งใหญ่เอ๊ะเกือบเสร็จเหลืออีกล็อกหนึ่งครับจากตะโมกนี่จากโพนนี่แหละไปหอดคว้างหมดแล้วพี่น้อง จากโกกใหม่ไปหอดคว้างหมดอีกล็อกหนึ่งครับล็อกนี่ก็ กำลังออมได้รอบเดียวครับเป็นยังพวกหูเป็นอะไรไม่รู้ครับท่านสัปเหร่อ มาถึงก็เปิดตู้อาสวาเลย เป็นอีหยังอีกเนาะ เนี่ยล้อมไว้ไม่นานนะครับ ล้อมไว้ล้อมไว้แป๊บเดียวหมดเลาะกันนา มันมันช้านิดนึงครับแต่ถ้าเลาะเสร็จแล้วก็ไม่ยากครับแป๊บเดียวเสร็จ เมื่อวานรู้สึกว่าจะคล่องดีนะ รถสัปเหร่อนี่เมื่อวานคล่องดีครับ เมื่อวานคล่องดีวันนี้เป็นอะไร โอ้ได้เชื่อมแล้วครับ เชื่อมอีกแล้ว โอ้ย โอ้ โอ้ก็ได้เชื่อมมันเนาะบัดนี้ ขึ้นตู้ไรฮักบ่ ถึงสายพานข้อบ่บัดนี้
คือสายพานข้อกับฮัก ทั้งหมดฮัก
ไก่ความจริงเลยอาจารย์ เอออมไม่สิกบดด่วนได้เนาะ
จังหวะ
ตัวขึ้นขึ้นตู้หักครับ ขึ้นคักขึ้นแน่ รถมันแรงเนาะ
มีแต่แนวหนึ่ง
เบิ่งไฟเลยเช่า เชื่อมไปเชื่อมไป บางคนบอกว่าให้รีวิวตู้เชื่อมสัปเหร่อหน่อยครับ มันสิเป็นยากหยังพี่น้องแบตยี่สิบสี่ ดินกาวมันก็ลงตัวรถอยู่แล้วครับเราคีบขั้วบวกยี่สิบสี่เลยครับต่อสายมากกับตรวจเลย อีกเส้นหนึ่งก็เป็นดินในตัวแล้วเลยคีบแค่ขั้วบวกมาก็ได้เลยครับ แต่ต้องระวังครับเชื่อมในกับรถกับฟาง
บ่พ่อเห็นตกว่ะครับผม
รู้สึกว่าจะคล่องๆอยู่เมื่อวานนี้
ฟ้านี่บกประมาณศอกหนึ่งนะสิอยู่ว่ะมุมตีว่าลงแล้ว
เลิกว่าอาจารย์ซะนี่
บ่เลิกปานใด บักเบียนมาจกสองมือ
สองร้อยล่วงสองเทียบอ่ะ
สองร้อยลงไปอยู่ในนี่บ่เห็นตอนมาจกพื้นแรกสองร้อยลงไปบ่เห็นมือ
นำอีก
นำอีกสั่น
กู เราจงไว้ยังเกาะนั่นเอาไว้เฮ็ดกระท่อมบ่
ความข้างหน้า
โอ้ โครงการ เอ้
ท่านก๋วยเตี๋ยวบ่หลายท่านก๋วยเตี๋ยว
โอ้สาวหน่อยๆพันก๋วยเตี๋ยวเคยจะตื้น <laughs> มือแหลกมันแหงเกี่ยวได้ดอกน้อยจัน มือนี้มันไปเรื่อยๆซ้ำนี่ก็ดีละเฮา
แบบแน่ยังแน่ไป
อืมธรรมดา
เรื่องธรรมศาสตร์
อืม แต่ว่าก็ถือว่าดีขึ้นมาหลายเติบ เกี่ยวได้ใกล้สิเห็น หม่องสิแล้วแล้วตัวนี้ นี่ กะว่า อีกคราวเดียวก็แล้วจะบ่ค่ำดอกนี่
ว่าคำเลย
แล้วนี่ก็หูต่อหูนี่เลย
อืม
มาตีไปค้ำไปเพราะว่ามันมีไทยหน่อยๆแต่ว่ามันก็อ้อมไปเบิดแล้วล่ะบ่โดนดอก เก็บใส่ครับบ่โดนครับ แป๊บเดียว
แม่นอยู่ แล้วสิซื้อ ถุงพัน ค่ารถไถไถกับสองรอบ
รถเขาเกี่ยวนี่เขาไปหอดไสแล้วโอ้พูนขึ้นไปพุ่นหรอวะ
ใช่
พุ่นแม่นคันวันบ่
บ่
คนละคัน
ท่านว่านกลับแล้ว
อืม
หน้าพี่น้องเขาอยู่หน้าทงเดียวหาอะไรหรือหกอะไร
โอ้หาหกไร่
เนี่ยรถว่างยางไกล
ให้คอยเกี่ยวให้ก็ได้ว่าจังซี่ <laughs>
มาพี่เฮ้ยอยู่บ่ล่ะ
โอ้ตัวตึงสายพันธุ์ข้อกะเอ้ยตัวสายพันธุ์ข้อกะอันนี้ตัวนี้หัก
เขาเก็บเอง เก็บหนูละน้อยคือพญายุ ไปมันละกัน สองคนพ่อเมียเรียนได้คืออยู่พ่อใหญ่คือ คือคือพ่อใหญ่ยง
นี่เช่าคือสิได้
พ่อใหญ่ยง
กินปลาย่างอยู่หรอกวันนี้
มันจะแตก
ได้ปลาแล้วไหม
ได้แต่ปลานิ่นแล้ว
กล้วยอะไรไหม
หึ
กล้วยปลาตะเพียน
จัน เจ้าอันนี้ลงไปในเด้อนี่โสมันขึ้นมาอีกแล้วนี่
ก็นี่แหละเฮ็ดอันนี้แหละนี่มันก็ได้มาเห็นอันนี้อันนี้ ที่แรกก็จอดเฮ็ดอันนั้นได้น่ะ
อ๋อมาเห็นอันนี้นำ
แล้วก็ได้เห็นอันนี้เห็นอันนี้ <laughs> อ่ะขึ้นตู้นี่ฮักที่หลังเนี่ยนี่ เลยนอนหนังมาก
ไอ้ดมว่าให้ไปขับรถคันเขียวให้วะ
อืม
โอ้
เขาให้ได้ละร้อย ครับเลย
<laughs> เฮ้ยอย่าว่า
ถ้ามันให้คอยเดี๋ยวคอยจะบอกตรงว่า บ่เอาดอก
ว่างไว้ใส่
ปูนทุ่ง
เชื่อมไม่ต้องระวังต้องเตรียมน้ำไว้ตลอด ไม่ได้หรอก ใหม่มันเหนียวบ่อยู่ได้มีแต่เฟี้ยงกับน้ำมัน
เอาอยู่นะมัน
คุณลูกค้าโชเฟอร์ไม่หรอ
ผู้ใดวะ
เขามานำรถหรอวะ
มวนเล็กหน่อยบ่
พูดคนยังอยู่
แม่นอีหมดบ่ โอ้บักบูก็พอมัน
เอาเอาเซ็นไหมเซ็นไหม ว่างงานเหยียบแล้ว
รถเชื่อมก็มาหน่อยก็เนาะเฮ้ยก็ได้ ถือกล่องมันลงมาเลยเดี๋ยวยันหนัก บัดนี้ก็จะได้ขี่รถไปเอาแล้วว่าเอามาหน่อย
ใส่หลายอยู่แต่
บ่ สมมติว่า เชื่อมแบตบ่คือเชื่อมไฟฟ้าเด้
อืม
มันเชื่อมเสียถิ่มบ่คือได้ลวดนี่
มันติดนี่แหละมันเชื่อมยากจักหน่อย
น้ำมันเนี่ย
โอ้เป็นตะบติดแท้เนาะเช่า
น้ำมันเนี่ย ที่แตกเนี่ยวะ ไฟไฟ
ไฟไฟไฟ อืม
อันนี้อยู่อยู่เนาะ
ดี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  เบิ่งข้างหลังไงเด้อ
นี่ไปเอาลวดเชื่อมแท้กวน
เริ่มใหม่แล้วเดี๋ยวไกล
ล่างหัวเชื่อมมัน จี้ให้มันปืดเลยไหม
บ่ปืนตีน
มันบ่เปิด งั้นแบตเบิดบ่เฮา มันคือเป็นจังซี่
ลวดแล้ว มึงบ่ลวดไปลวดแดงจริง
เช่าเอาเส้นเก่า คือมันใหม่แล้วมันบ่ได้บ่
ลวดมันเสียไหม
ได้มั้ง บ่ได้ก็ให้บักน้อยๆสองตัวนั้นเอาแล่นเอาลงให้ เดี๋ยวให้สุชาวไปรุดเชื่อมครับเชื่อมนี้เสร็จก็ สิจวดต่อเลย ห่อนคักอีหลีวะ นี่ครับเหลือจากบิ้งนี่แหละขึ้นไปนู่น เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ